ผมรู้สึกกับการมา Nether จริงๆ ไม่ใช่ผมไม่ชอบนะ แต่ Blaze มันชอบตามรังควานผมอยู่เรื่อยเลย ผมฆ่ามันทุกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจของที่มัน drop เท่าไหร่ พอถึงเวลาที่ต้องใช้ มันดันไม่พอทุกครั้งครับ ใช้แต่ละทีก็ใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างฟาร์มมันกัน แต่ก่อนจะสร้างฟาร์มนั้นผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำครับ ถ้าใครอยากได้เกมแท้ Minecraft มือถืออยู่ที่แอป StarMaker ซึ่งจะเป็นแอปร้องคาราโอเกะออนไลน์ มีเพลงมากกว่า 2 ล้านเพลงให้เลือกได้ร้อง จะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงไทยเพลงสากลเพลงจากเกมเพลงญี่ปุ่นเพลงอนิเมะชอบก็มีให้เลือกหลากหลายครับ ในส่วนของฟังก์ชันก็จะมีฟังก์ชันร้องคาราโอเกะครับ สามารถร้องแบบเดี่ยวหรือแบบ duet ก็ได้ หรือจะสร้างห้องคาราโอเกะออนไลน์เอาไว้ร้องเพลงกับเพื่อนระยะไกลก็ได้เช่นกันครับ แถมยังสามารถปรับแต่งเพลงที่จะร้องได้ด้วย มีเอฟเฟกต์หลากหลายให้เลือกใช้งาน และยังสามารถรับชมไลฟ์สดร้องเพลงได้ที่นี่อีกด้วย มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในส่วนรายละเอียดกิจกรรมนั้น ให้กดไปที่ไอคอนกิจกรรมครับ จะอยู่ในหน้าหลักนะ เพียงแค่ร่วมกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ประจำวันให้ครบ 6 ชิ้น ใช้เวลานานสุด 2 วันก็สามารถทำได้แล้วครับ ซึ่งถ้าต่อจิ๊กซอว์สมบูรณ์แล้วก็สามารถรับรางวัลได้ 100% รางวัลจะมีตั้งแต่เกมแท้ Minecraft ระบบมือถือ ไมโครโฟนเสี่ยวมี่ เพชรในเกม Free Fire และคูปอง StarMaker VIP 7 วัน กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ จนถึง 3 มีนาคมปี 2565 รีบไปโหลดได้เลยที่ Play Store หรือ App Store หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับสะดวกกว่ามาก กิจกรรมดีๆแบบนี้อย่าพลาดซะล่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาสถานที่ในการทำฟาร์ม Blaze เนาะใน Nether มันจะมี Nether Fortress อยู่ spawner ของมันมันจะอยู่อาศัยอยู่ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่ามีตรงไหนที่น่าทำบ้าง โอเค เริ่มจาก Nether Fortress ที่ผมไปหาหัว Wither ก่อนกัน ก็แถวๆนี้ ดูซิว่ากรง Blaze มันยังเหลือไหม ผมได้ทุบไปยัง โอเค เจอหนึ่งจุดละกรง Blaze ที่หนึ่งส่วนตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งโอเค มี 2 จุดด้วยกันสำหรับตรงนี้ คงต้องวัดก่อนว่ามันห่างกันมากไหม ถ้ามันเกิน 16 บล็อก ก็คือหาร 2 ระยะทางนะ ผมจะไม่สามารถทำ2ที่พร้อมกันได้ก็คือแบบมันห่างเกินไป โอเค ตรงนี้สีส้ม ตรงนี้สีดำโอ้โห ห่างกันเป็นร้อยเลย จะไหวไหมเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวดูระยะหาร 2 มาซิว่ามันประมาณไหน อันนี้ก็คือ 45 อันนี้ก็คือ 49 ตรงนี้ไม่ได้นอน เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งเลยกัน อีกที่นึงคือบริเวณแถวนี้ ผมมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้พามาสักที Nether Link จุดใหม่ยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำ ไม่มีอะไรตัวกวนนะ ไม่มีตัวกวนนะ โอเค ตรงนี้แหละ นี่ 2.1 2 เดี๋ยวสำรวจอีกรอบสิมันมีจุดที่ 3ไหม ไม่น่าจะมีจุดที่ 3 แล้วมั้ง โอเค 2 จุดนั่นแหละกำลังดีเลย เป็นจุดที่ใกล้กันมากครับ เดี๋ยวขอใช้แผนที่วัดแป๊บนึง ดูระยะห่างมันสิ ตรงนี้ห่างจากตรงนี้ประมาณ 30 บล็อก ได้อยู่ ตรงนี้ถือว่ากำลังดีเลย โอ้โห เดี๋ยวมาจากไหน อึ๊บอึ๊บตรงนี้กำลังดีเลย มา เอาเป็นว่าผมจะสร้างมันตรงนี้กันเจ้าฟาร์ม Blaze โอเค มาเริ่มภารกิจแรกของเรากันฟาร์ม Blaze แต่ก่อนอื่นไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน แต่จะว่าไปฟาร์ม Blaze ของผมมันก็อยู่ค่อนข้างไกลนะ ในการเตรียมอุปกรณ์ครั้งนี้ผมต้องเตรียมแบบมาดีมากๆเลย ถ้าเตรียมมาแบบขาดขาดเกินๆเดี๋ยวได้กลับไปกลับมาหลายรอบ มันจะเสียเวลามาก โอเค อย่างแรกเลยก็คือต้องทำให้พื้นที่แถวนี้มันสว่าง สว่างมากพอที่จะทำให้ Blaze มันไม่เกิดมาให้รบกวน นี่นะ มาวิธีการทำให้มันสว่างนั้นก็คือต้องใช้บล็อก glowstone ครับ หรือใช้บล็อกชูมอะไรก็ได้ บล็อกอะไรก็ได้ที่มันให้แสงสว่าง มาโอเค วิธีการวางก็อย่างนี้ครับ มาวางแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ห่างๆหน่อยจื๊บโอเค ทุบตรงนี้ออก ระยะประมาณนี้ผมนะ เอาให้ครบทุกทิศเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มากรง Blaze อยู่สภาพประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ขุดลงไป 7 บล็อกครับ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค แล้วก็เอาบริเวณปราสาทตรงนี้ออกให้หมดเลย โอเค ขุดลงมา 7 บล็อก เหลือพื้นที่ให้มันกว้างๆหน่อยนิดนึง จากนั้นก็ทำช่องให้ Blaze มันลอดออกไปได้ ซึ่งในที่นี้มันจะเป็นช่องที่ผมลำเลียง Blaze ไปที่จุดๆหนึ่งเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมในการสังหารมันกับผมนะ อันนี้เป็นรูส่งเฉยๆ มาประมาณนี้ โอเคไอ้ตรงนี้มันต้องตรงกับจุดเกิดของ Blaze นะ จากนั้นก็ขยายห้องเกิดของมันครับ โดยการต่อขึ้นมา 3 1 2 3 โอเค แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ทุกฝั่งเลย โอเค หลังจากทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วก็ต่อเพิ่มขึ้นมาอีก1บล็อกครับ เอาไว้เป็นกรอบในการวางกระจก เพราะว่าบริเวณที่ Blaze มันจะลงมาก็คือแถวๆนี้ แล้วมันก็จะโดนลาวาผลักลงไปตรงรูนี้ โอ้โห มาเรื่อยๆเลยฮะ มา อันนี้ก็ขุดลงไปลึกๆหน่อย เอาสัก 3 บล็อก โอเค นี่ 3 ชั้น 1 2 3 โอเค มาได้แพลตฟอร์มที่ Blaze มันจะตกลงมาแล้ว ทีนี้ก็ต่อขึ้นไปอีก 10 ชั้นครับ นะ มันจะเป็นจุดที่ Blaze มันจะเกิดได้แบบพอดี 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาทำโครงหลังคาไว้เลย การที่จะทำฟาร์ม Blaze ก็ต้องเตรียมยากันไฟมาด้วยนะ ถ้าใครชุดเกราะไม่พร้อม เพราะคุณจะโดนไฟลวกอยู่ตลอดเวลา ไม่สิ คุณจะกลายเป็นคนร้อนแรงอยู่แทบจะตลอดเวลาในการสร้างฟาร์มนี้ ถึงแม้คุณจะวางแสงไฟมันแบบสว่างแล้วก็ตาม โอเค โค้งก็ประมาณนี้ มาที่เหลือคือวางหลังคาครับ ฟาร์ม Blaze คร่าวๆ มันก็จะลักษณะประมาณนี้ครับผม แต่ก่อนอื่นของผมมันไม่ค่อยพอครับตอนนี้ โดยเฉพาะกระจกสีขาวครับนะ เดี๋ยวขอไปทำเพิ่มแป๊บหนึ่งสำหรับ 2 สถานที่น่าจะพอนะเท่านี้ มาเดี๋ยวขอย้อมกระจกกัน นี่ไงกล่องครับโหซ่อนไว้เสนียนเลย มาเอามาให้หมด เหมือนลืมอะไรบางอย่างนะ ใช่จริงด้วย ผมลืมวาง slab ไว้ตรงเจ้าไอ้ spawner ของ Blaze มันควรเป็นขั้นตอนแรกที่ผมทำเลย แต่มันไม่ใช่ไง ของมันต้องมีปึ๊บ ลองของจึ๊บเรียบร้อย เอา torch ออกให้หมด โอเค ต่อไปก็คือทำอีกฝั่งหนึ่งครับ ทำเหมือนกันกับตรงนี้แหละ แต่แค่เอาไปทำฝั่งนู้น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟาร์ม Blaze 2ฝั่งอาจจะสังเกตได้ว่าผมใช้วัสดุต่างกันเพราะว่าผมคือแบบกะว่าจะทุบยังไงมันเป็นบล็อกชั่วคราวเฉยที่เหลือคือผมก็ต้องทำทางเชื่อมให้มันประจบกันทั้งสองฝั่งครับผมจะได้สามารถข้ามมาได้ทั้งสองฝั่งเลยซึ่งมันก็จะอยู่เป็นแบบ คล้ายๆแบบเป็นเกาะลอยฟ้าแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอไปหาของเพิ่มก่อนโดยเฉพาะกระจกนี่แหละโอ้โหกระจกคือแบบหมดเร็วมากอยู่ในนั้นใช่ไหมโอเคอยู่ในนี้นี่น่าจะเป็นฟาร์ม Blaze ที่ประสิทธิภาพสูงมากโหจะเก็บไปฝันนะมันนั่งเสียรถไฟดูสิกระจกได้เยอะยังมา น่าจะพอทำกำแพงกระจกได้มาทำสี โอเคประมาณนี้แหละโอเคต่อไปก็คือทางเชื่อมเนาะมาอย่างแรกที่เราต้องทำก่อนก็คือหาจุดศูนย์กลางครับจุดศูนย์กลางว่าเราจะพา Blaze ไปอยู่ที่ไหนทางที่ Blaze มันจะออกมามันจะออกมาจากด้านล่างเนาะก็ทำไว้เอาไว้สูงๆหน่อยแล้วกันโอเคพื้นที่4ช่องนี้แหละคือจุดสังหารมา Blaze มันจะมากองกันอยู่ตรงนี้ทำเป็นแบบนี้นี่ชึบโอเค กันไว้ระดับหนึ่งให้ Blaze มันไม่พ่นไฟใส่จากนั้นก็บล็อก slab กันไว้อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็ต่อกันขึ้นไปเลยจากนั้นก็วางเถาวัลย์ลงไปครับไม่ให้ Blaze มันบินกลับขึ้นไปอีกมันจะได้แบบไม่ลำบากมากเฉพาะจุดที่จะเอาไว้ฆ่านะส่วนจุดไหนที่แบบไม่ได้เอาไปฆ่าก็ปล่อยมันโล่งๆอย่างนั้นแหละจะว่าไปแล้วนะจุดที่จะเอาไว้ฆ่าเนี่ยที่จริงมันต้องวางเป็น hopper นะตรงนี้มันจะได้รับ item ได้เลยถ้า Blaze มันตายโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น hopper แป๊บนึง <laughs> ต้องกลับไปที่โลกอีกแล้วเหรอและทีนี้ก็เอาตรงนี้ไว้ฆ่า ส่วนนี้ก็ทุบออกครึ่งบล็อกตรงนี้ แต่จะว่าไปถ้าเป็นอย่างนี้ Blaze มันก็จะเห็นผมมีวิธีครับนะเราจะใช้ trapdoor ในการบังให้มันแบบไม่โจมตีเราประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็วาง slab ลงไปปึ๊บ ไม่ให้ Blaze มันตกล่องเฮ้ย พอดีเดะได้มุมนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือทำทางเชื่อมขึ้นมาให้มันไหลขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาตกในร่องนี้เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห รอต้อนรับ4ตัวเลย จากนั้นก็ค่อยๆต่อทางไปมาบล็อกกระจกจะช่วยชีวิตเราเดี๋ยวขออธิบายอะไรนิดนึงแล้วกันสำหรับสิ่งที่ผมกำลังสร้างอยู่มันคือท่อส่งเจ้าตัว Blaze ครับวัสดุที่ใช้ทำก็คือบล็อกกระจกสีขาวมันจะลำเลียง Blaze แต่ละตัวไปยังสถานที่ที่ผมตั้งเอาไว้โดยการใช้ลาวาค่อยๆผลักมันไปครับซึ่งจะอยู่ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยแหละอย่างแรกเอาลาวามาก่อนจากนั้นก็บล็อกบันไดมาครับโอเคเริ่มจากจุดที่คุณจะให้ลาวามันไหลก่อนจึ๊บก็คือตรงนี้เนาะโอเคปล่อยมา2จุดจากนั้นก็ป้ายชึบโอเค วางไว้ตรงนี้ ฮึบอีกจุดหนึ่ง โอเคเรียบร้อยแล้วก็วางลาวาลงไปอีกครั้งครับตรงนี้นะปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นการทำให้ลาวาไหลขึ้นไปให้ผมทำงี้ไปเรื่อยผมนะจนกว่าจะถึงจุดที่ Blaze มันถูกปล่อยตรงนั้น มา Blaze อยากเกิดแค่ไหนก็ตามใจเลยครับ ต่อไปก็ลาวา4ถัง มาเตรียมให้พร้อม เริ่มจากวางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็ 4 โอเค ออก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 โอเคเอ้ยออกได้ ชึบ มา Blaze มันต้องตกลงไปในนั้น ลาวาจะค่อยๆผลัก Blaze ลงไป เหมือนน้ำที่ผลักซอมบี้ลงไป เดี๋ยวถ้ามันไม่เล็งผมมันก็จะลงไปแบบนั้น ผมจะต้องเห็น Blaze มันค่อยๆลอยออกมา ถูกต้อง เอ้ย เดี๋ยวกระจกลืมวางตรงนั้น ว่าแต่ทำไมบางตัวไม่ไหลไปวะ เดี๋ยวเช็คก่อนสิ ทำงี้แต่แรกก็จบแล้ว โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้ว แล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นด้วย เหลือแค่ทำอีกฝั่งนึงครับผม ว้าว เสร็จสักที มาได้เวลาเปิดใช้งานกันแล้ว อยากรู้ว่าใช้งานได้เปล่าแค่นั้นแหละ โอเค มาตรงนั้นขึ้น อ้าว ติดอะไรนะ ใช้งานได้ไหม เดี๋ยวต้องรอดูจนสุดเลย ลงไปได้อย่างสวยงาม โอ้ย โอเคครับผู้ชมนะ ฟาร์ม Blaze เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ มันเริ่มภารกิจต่อไปกันครับ ก็คือการตกแต่งมันแล้วก็อัปเกรดมันด้วย ซึ่งฟาร์มนี้มันมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ก็คือถ้าผมอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้นะ ตรงนี้จะทำงานครับแต่ถ้าผมอยู่ฝั่งนี้นานเกินไป ตรงนั้นมันจะไม่ทำงานครับ เพราะว่ามันหลุดระยะของเจ้า spawner ซึ่งผมก็ได้คิดวิธีแก้ปัญหานี้ครับ โดยวิธีนั้นก็คือการนั่งรถรางนั่นเองครับ นั่งวนไปเรื่อยๆ ก็คือผมจะทำให้ spawner ทั้งสองนั้นมันทำงานแบบตลอดเวลา มันจะอยู่ในขั้นตอนการตกแต่งนี่แหละ มาไปเริ่มภารกิจต่อไปกันเลย ตกแต่งฟาร์มนี้ให้มันดูสวยงามมากขึ้น แต่จะว่าไปบริเวณตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระจกได้นะ นี่จะได้เห็นด้วยว่ามี Blaze กี่ตัว ทำไมผมไม่ทำแต่แรกวะ ดูดีขึ้นเยอะแต่ถ้าผมอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงกลาง ไม่มีฟาร์มไหนทำงานเลย เอ๊ะแต่มันก็แอบเกิดนะ ไปรอบนี้ได้ทำ pixel art แน่นอน ต้องเตรียมของไปเยอะๆ อย่างแรกเลยที่ต้องมีก็คือ สีเหลือง สีส้มไม่น่าได้ใช้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปก่อน pixel art ไม่น่าพอ เดี๋ยวผมขอไปขุดเทอราคอตต้ามาเยอะๆก่อน เพราะสีบางสีมันมีน้อยเกินไป อย่างเช่นสีเหลือง นี่ มันจะได้ใช้เยอะเป็นพิเศษ H2 ปึ้ง โอเค เรียบร้อย ดูซินี่มันสีอะไร สีธรรมดาใช่ไหมโอเคเทอราคอตต้าสีธรรมดา จะเอาไปย้อมสีแดงด้วยบางอัน แต่ว่าสีเหลืองจะได้ใช้เยอะที่สุด อ้าว เฮ้ย คุณสยาม ไม่นะ สีเหลือง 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 แกไม่คอนกรีตสีเหลืองมันเป็นสีโทนสว่างครับ ถ้าเอาไปตกแต่งมันจะทำให้ pixel art base น่าดูขึ้น เย่ เรียบร้อย แล้วก็สีแดงชึบ เสร็จสิ้น โอ้โห ดูเต็มเลย แต่ว่ามันเข้ากับ Nether เหรอวะ เอาไปเถอะ มันมีเยอะดิ มาใช้ไป ถ้าบล็อกมันไม่พอ ดูจากสภาพพลุแล้วน่าจะไม่พอ พลุไม่พอว่ะ <laughs> ต้องน้ำยา speed มา 2 ขวด น่าจะวิ่งไปถึงเยอะ โอเค ชึบ อ่ะ เดี๋ยวปรับ FOV ด้วยให้ความรู้สึกมันเร็วขึ้น ก็ยังชั่วหน่อย รู้สึกถึงความเร็ว แล้วถ้าบินด้วยล่ะ โอ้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  โคตรเร็วเลยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงงัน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 โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเยอะจังวะ โอเคปรับเป็นธรรมดาแล้วมันรู้สึกถึงความเร็วจริงๆนะเวลาปรับ FOV สูงๆเนี่ยมาจัดการเรียบร้อยแล้วเริ่มงานได้ มาเสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเลยโอ้โหเดี๋ยว ไม่กะให้พักก่อนเลยเหรอโอเคใช้ได้ตอนนี้กำลังใช้ได้เฉยต้องเพิ่ม แท่ง blaze อีก10แท่งวางไว้รอบๆเดี๋ยวจะพยายามทำให้ถึง10แท่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำครบ10แท่งหรือเปล่า <laughs> วัสดุมันเหลือน้อยเหลือเกิน มาดูผลงานสิ นี่เกี่ยวได้ไหมไม่ได้ ต้องมาอยู่บริเวณแถวนี้ตลอดโอเคเห็นไหม โอ้สวยกว่าที่คิดแต่แท่ง blaze มันสเปซสปาหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเท่านี้แหละสวยละส่วนตรงนี้เอาเป็นชั้นหนังสือแล้วกันเพราะว่านับแต่เขตนี้เป็นต้นไปผมก็ไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องทำทางเชื่อมต่อมาตรงนี้แหละ มาเสร็จแล้วก็ผมสำหรับการตกแต่งฟาร์ม blaze โอเคทำตั้งนานการตกแต่งเป็นงานที่ใหญ่มากครับสำหรับที่นี่บอกได้ว่าโคตรเยอะเลยตอนนี้มาลองปั๊มซะหน่อย ซอม pickaxe <laughs> แป๊บๆได้เยอะมากแต่เสียงโคตรดังเลยส่วนรางรถไฟนี้ก็ตามที่ผมบอกครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะสำหรับฟาร์มนี้ผมก็เลยต้องหาวิธี AFK ให้แบบทั้งสองฟาร์มมาทำงานซึ่งถ้าผมยืนอยู่แบบจุดใดจุดหนึ่งนานเกินไปอีกฝั่งมันก็จะไม่ทำงานครับนะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้ารถไฟนี้จึงออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเจ้าฟาร์ม blaze มันไม่ทำงานโดยเฉพาะ นี่ถ้าจะ AFK ก็ให้รถรางมันไหลมาแบบนี้ปุ๊บมันก็จะไหลเองของมันไปเรื่อยๆผมยืบไหลไปเรื่อยๆไม่บาดเจ็บแน่นอนผมทดลองมาแล้วนี่ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ blaze ก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆนี่โอเคมาลงแล้วโอเคมาภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือการทำ Nether Link ให้มาถึงตรงนี้ให้ได้นั่นเองภารกิจนี้ไม่ยากแต่แค่ต้องใช้ stone brick เป็นจำนวนมาก <laughs> เห็นคนบอกว่าผมคือเจ้าชายภารกิจก็สมเหตุสมผลดีอย่าเรียกว่าภารกิจเลยเขาเรียกว่าทรงงานโห blaze rod ทะลุถึงที่ดูสิฟันทีได้เยอะไหมโอ้โห โคตรเยอะเลย <laughs> เกินความจำเป็นด้วยซ้ำแต่ที่จริงมันสามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานของเจ้า Furnace ได้นะ แถมฟาร์มมันก็ได้ XP เยอะกว่า Enderman ด้วย ในบางครั้งนะ คือแบบแต่ละตัวมันจะได้ 10 XP ไง แต่ถ้าเป็น Enderman มันจะได้แค่ 5 XP แต่ถามว่าฟาร์มไหนทำยากกว่ากัน ผมบอกได้ว่าฟาร์มนี้มันยากกว่าให้เห็นครับนะ ผมนั่งทำ4ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง4โมงเย็น และตอนนี้กี่โมงเนี่ยตีหนึ่ง <laughs> ช่างเถอะ มา เดี๋ยวเราไปทำ Nether Link ให้มันจบๆกัน ประมาณ 200 กว่าบล็อก โอเค ไม่ได้ไกลมากนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนระหว่างปิด replay ผมลืมบอกบางอย่าง ก็คือห้องตรงนี้ เอ้ย เกือบลืมไปเลย นี่คือห้อง Enchant ครับ ถ้าคุณได้ XP จากการฆ่า Blaze เยอะเป็นจำนวนมากพอ คุณก็สามารถมา Enchant ตรงนี้ได้ แต่อุปกรณ์มันยังไม่ครบครับ <laughs> นะ ผมลืมเอาเครื่อง Disenchant มา มา เดี๋ยวกลับไปรอบนี้จะไปเอาเดี๋ยวนี้แหละ Disenchant เอาเครื่องนี้ไปก่อนไหมเอามาเถอะโหมันยิ่งใหญ่จังวะ <laughs> แต่ Hoglin มันเกิดดีดี ผมก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อไม่ให้มันเกิดบนนั้นด้วยสิ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เน้นสวยงามครับนะ ปลอดภัยช่างมัน ส่วนไอเนี่ยเหรอ อยู่ในเนี้ยดี จะได้กัน Piglin ได้ด้วยมา Greystone เอาไว้ใกล้ๆกันหน่อย จึ๊บ ไว้บนหัว มันดูทันสมัยหรือดูน่าเกลียดกว่าเดิมวะไว้นี่ เหมาะสมกว่าเยอะ ทำไมผมไม่ทำแต่แรกวะ ไหนๆก็ไม่มีเหตุผลที่ผมต้องผ่านมาตรงนี้แหละ ปิดลงไปปิดปิดปิด ปิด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  เป็นห้องแบบลึกลับหน่อย วางโคมไฟหนึ่งเพื่อความ ลึกลับ Nether Link มาเริ่มได้ โอเค Nether Link ยังไม่เสร็จครับนะ เดี๋ยวต้องตกแต่งตรงนี้ได้อีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้วครับ โอ้โห หิน deepslate ไม่ได้ใช้เลยจ้า มันไม่ค่อยเหมาะกับเจ้าเทอราคอตตาเท่าไหร่ธีมของมันนะ มันเป็นสีดำ มาใน deepslate ก็ไม่ได้ใช้ละ เอามาทำเป็นบันไดหน่อยละกัน บันไดที่ว่าเอาเป็นบันไดอะไรดี ชึบ อ้าว deepslate เดี๋ยวทำไมไม่ได้ล่ะ หรือว่าต้องงี้กัน อ้าว หรือว่าต้องเป็น cobble deepslate ใช้ไม่ได้เหรอ ผมมี silk touch ขุด ช่างมาเถอะ โอ้ เสียดายว่ะ มันต้องเป็น cobble deepslate เอา stone brick ก็ได้ปะตั้งแต่ต้นจนจบไปได้ไอ้ stone brick นะ ก็วางไปบันไดไว้ตรงนี้ โอ้โห จะพอไหมเนี่ยฮึบ อ้าว ไม่พอเฉย ขาดอันนึง มา จึ๊บ ทำมาเกิน 40 อัน มาทางเข้าไปสีเหลืองแล้วกัน base มันก็ตัวเหลืองอยู่แล้ว ตัวเหลืองออกไปโทนแดงอะนั่นแหละ อย่างนั้นก็ดีกว่าแบบไม่มีทางเข้าอะนะ โอเค ทางเข้าสุดสวยงาม ไอ้นี่ไม่เกี่ยว อ้าว2ตัวเลยเอ้ย โหกำลังจะเปิดคลิปสวยๆแล้ว มา เอาใหม่ โอเค เฮ้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Nether Link ด้านนอก และสุดท้ายนี้ก็ขออวดฟาร์มหน่อยกัน มา preview โอเคครับผู้ชมนะ เอาเป็นว่า EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า บ๊ายบายเสือครับ bye เย้